พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด subscribe กดกดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่สิบ
สิบสาม
ที่สิบสามโอ้โหน่ากลัวมากศุกร์สิบสามนะฮะไม่ค่อยจะดี
ไม่ดีของฝรั่งหรือเปล่า
ศุกร์สิบสามเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มันไม่ดีของฝรั่งแต่ดีของไทยหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่ ของไทยเราสิบสามเป็นยังไง ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ใหญ่ๆนะ ของฝรั่งนี่มันตอนนั้นมันเรื่องใหญ่อะมันมันพระ พระเยซูคริสต์ถูกจับไปตรึงบนกลางไม้กางเขนนะนะ ก็เลยเป็นวันที่มันขึ้นข้างอย่างนั้น ฝรั่งเลยไม่เอาเลขสิบสาม ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์โรงแรมกี่ชงกี่ชั้นจะไม่มีเลขสิบสาม แม้แต่อะไรนะอะไรคือรถยนต์อะไรพวกนี้ เขาจะไม่มีเบอร์สิบสาม เขาถือมากครับถือว่าแรงมากเลยครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องฝรั่งก็น่าก็น่าจะแรงนะ น่าจะแรง ครับ เอาไทยก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้กำลังวุ่นวายเหลือเกินนะครับนะ มันการเป็นการบอกเหตุอะนะบอกเหตุนะ เพราะดาวอย่างที่บอกนะ ดาวพฤหัสนี่มันย้ายมาตรงเนี้ยมันย้ายมาอยู่ในราศีเมถุนเนี่ย เออแค่ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ตุลาพฤศจิกา ธันวา แปดเดือน จะอยู่ตรงนี้แปดเดือนนะครับนะ ก็ พอปลายปีธันวานะครับนะ พฤหัสจะถอยครับนี่แหละตรงนี้แหละครับ จะถอยกลับ จะถอยกลับราศี จากกรกฎนะฮะเดี๋ยวก่อน ตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนเอง รู้สึกว่าอะไรต่างๆจะดีแค่สามเดือนครับนะ ตอนนี้พฤหัสก็เดินวิปริตนะครับเดินหน้าถอยหลังนี่แหละครับนะ ทำให้โลกมันวุ่นวาย การเมืองก็วุ่นวาย โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยมันดาวพฤหัส เป็นดาวประจำประเทศนะครับนะ แล้วขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยราศีสิงห์กันเนาะราศีประจำประเทศ โดนราหูเล็งอ่ะ โดนราหูเล็งครับนะ เสาพลูโต้ทำมุมปลายหอกเข้ามานะครับ เสร็จแล้ว อเมริกาก็ราศีพิจิกก็โดนมฤตยูเล็ง ครับมันทุกอย่างเนี่ยมันจะวุ่นวายแล้วครับนะ ก็ต้องเป็นไปตามอิทธิพลของจักรวาลแล้วครับเราจะไปฝืนเราไม่ได้ เพียงแต่เราแก้ไขแล้วก็ป้องกันได้นะฮะ ให้มันหลุดพ้นอ่ะไอ้ไอ้ไอ้นี้นะ คือให้มันมีแคล้วคลาด แล้วก็ทำให้มีโอกาสรวย คือเกิดสงครามนี่นะมันเคยทำให้เศรษ เศรษฐีรวยเยอะแล้วก็คนจนก็รวยนะ คนที่รู้ทางอ่ะ เออเป็นเศรษฐีสงครามก็เยอะ ตอนนี้ก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ยเราจะทำยังไง ให้ ในภาวะบ้านเมืองวิกฤตโลกวิกฤตนี่นะแล้วเราแล้วเรารวย <laughs> นี่แหละตรงนี้แหละ ก็เราก็ได้คิดวิธีไว้แล้วครับนะ ตอนนี้มาพยากรณ์กันว่าประเทศไทยจะเป็นไงเดี๋ยวก็มีการปรับครับนะ เอ่อช่วงนี้แหละช่วงเนี้ยนี่เนี่ยอะไรเนี่ย มิถุนากรกฎากรกฎารอให้งบประมาณผ่านก่อน พอกรกฎาผ่านปั๊บนะ สิงหา สิงหากันยานี่แหละครับเนี่ยหนีไม่พ้นแล้วครับนะ จะต้องปรับแล้วครับจะต้องปรับแล้วครับนะ ตอนนี้เรามาดูที่ว่าทำไมว่า โลกจะเริ่มวิกฤต คือมันอย่างนี้ คือหมายถึงว่าตอนนี้เขามีเขามีอะไรนะ ไอตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เขาก็จะมีการรวมทุกชาติที่ชนะนะ เออไปตั้งกติกากันขึ้นมา ว่าจะไม่ลุกรานกันอะไรก็มีหมดแหละเยอะแยะเราไม่รู้นะฮะ เพียงแต่รู้ว่าเนี่ย จะไม่ไปยุ แล้วไปสร้างเรื่องไปสนับสนุนทำให้เกิดสงคราม ถ้าใครทำผิดกติกาเนี่ยสามารถถล่มได้ ถือว่าชอบธรรมถือว่าชอบธรรม คือตอนนี้อังกฤษ อังกฤษฝรั่งเศสเนี่ย เยอรมันเนี่ยสามประเทศนี่นะครับ สร้างความชอบธรรมให้กับ รัสเซีย แล้วก็เมื่อวันที่ วันที่หนึ่งมั้งเนี่ย ปูตินโทรไปหา โทรไปคุยกับเอ่อทรัมป์ คุยกับทรัมป์นะครับนะ บอกว่าอย่างเงี้ยจะทำยังไง อ่าเดี๋ยวนะปรึกษาปรึกษานะครับนะ เพราะว่า จะเจนคือระหว่างที่ยูเครนนะ จะเจรจากับรัสเซียใช่ไหม กำลังคุยกันอยู่อะนะ วันนั้นนะครับนะ ยูเครนก็วันที่หนึ่งนี่แหละ โจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียหกแห่ง ทำลายเครื่องบินรัสเซียไปหลายลำนะ ปฏิบัติการที่เขาเรียกว่าปฏิบัติการใยแมงมุม รัสเซียก็เลยเสิร์ฟนะฮะเอ๊ะกำลังจะเจรจา สันติภาพก็อยู่นะฮะเอ่อที่อะไร ที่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 กรีกใช่ไหม ที่อิสตันบูลนั่นแหละเนี่ย มันแอบถล่มเลยนะครับ รัสเซียก็สืบหาข่าวจน ทราบว่าเนี่ย คนที่อยู่ประเทศที่อยู่เบื้องหลังนะโจมตี ของยูเครนคืออังกฤษ ตั้งแต่วินาที ที่ยูเครนปฏิบัติการใยแมงมุม คือวินาทีที่สร้างความชอบธรรมให้กับ ปูตินฮะในการที่จะโจมตียูเครน ในความเชื่อของคนรัสเซียนะ ว่าต่อไปนี้ พวกตนจะโจมตียูเครนอย่างไรก็ได้นะไม่มีไม่มียกเว้น จะถล่มเมือง ใดๆก็ได้นะไม่ถึงว่าคือมีหน้าละผมเห็นกรุงเคียฟไม่เคยถล่มนะ เพราะเขามีข้อตกลงกันอยู่ เซเลนสกี้ก็รู้ผลของการกระทำครั้งนี้เหมือนกันนะ ว่ารัสเซียจะไม่ปล่อยไว้แน่ ก็ปรากฏการว่า หลังจากปูติน โทรไปไปบอกกล่าวกับทรัมป์นะ ว่าเนี่ยมันอย่างเงี้ยนะ พอถามพอพูดคุยกันเสร็จปั๊บเนี่ย อุนจะถล่มแล้วนะ พอวันศุกร์ที่หกครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านี่แหละรัสเซียก็ใช้ขีปนาวุธ ล่อกรุงเคียฟนะฮะ และโจมตีหนักไปทั่วแผ่นดินยูเครนนะครับ มีคนบาดเจ็บล้มตายใช่ไหม พอเซเลนสกี้โวยนะฮะ <laughs> การโวยครั้งนี้ไม่มีใครสนใจครับเพราะว่าคุณทำผิดกติกา แล้วต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะยูเครนเท่านั้นนะครับที่รัสเซียชำเลืองหางตานะครับนะ แล้วก็ กำลังจะ ตั้งตั้งขีปนาวุธนะครับ <laughs> จุดมุ่งหมายก็คือ เกาะอังกฤษครับเกาะอังกฤษครับนี่แหละ แล้วก็เยอรมันนะครับนะ แต่เขาตั้งขีปนาวุธไว้ พร้อมที่จะกดปุ่มนะครับโอ้โห เขาเรียกว่า จรวดพิสัยไกลนี่เขาถึงนะ จะถึงนะครับนะ แล้วเมื่อไหร่ครับนี่แหละ ไปปลายธันวานี่แหละ ไปปลายธันวานี่แหละครับนะ เอาละเป็นช่วงที่ที่หน้าหนาวพอดี ก็ดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้นนะครับนะ ถ้ามันตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ประเทศไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงพอดีนะครับนะจะต้องมี รัฐบาลใหม่ หรือจะมีการยุบสภาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าเอาดาวมาคุยให้ฟังว่าเนี่ย มันเหตุอย่างเงี้ย โอ้ดาวมันเดินแย่หมดนะ ทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวใหญ่ๆเลย ถ้ามันเดินวิปริตนะครับมันจะมีการสูญเสียผู้นำ มีการสูญเสียชีวิตผู้คนมากมาย แล้วก็จะมีโรคระบาดใหม่ๆเข้ามาด้วย ถ้ารู้หรือเปล่าว่า เอ่อในในในยูเครนกับในอัฟกานิสถาน ที่ อเมริกาส่ง ส่งทหารไปรบนะ แล้วไปตั้งกองบัญชาการอยู่นะครับ พออเมริกาแพ้ปั๊บเนี่ยเขายึดยึดยึดอาคารต่างๆสถานที่ต่างๆนะเขาเขาไปเจอเลยครับ ไปเจอไอ้อาคารที่ทำไอ้นี่อะไรนะ ไอ้พวกไอ้ อาวุธอะ อาวุธชีวภาพอะ โอ้โหเขาไปเตรียมการไว้เลยนะ เพราะถ้าปล่อยไปแล้วทีเดียวโอ้โหตายกันเบื่อเลยนะเนี่ย ยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูอีกนะมันสองอย่าง โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวนะ ตรงนี้แหละครับแล้วโลกมันจะเป็นยังไง เนี่ยมันจะตายแบบหลายอย่างครับนะก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าจักรวาลมันกำหนดไว้แล้วว่ามัน อะไรต่างๆมันมันล้นอ่ะ ฉะนั้นทางรอดก็เราต้องก็มีก็มีครับนะมนุษย์เราไม่ต้องเก่ง ทางรอดก็มี ของประเทศใหญ่ๆอย่างอเมริกาเขาก็เตรียมการไว้แล้วอีลอนมัสก์ เตรียมขนคนเก่งๆนะครับและเศรษฐีทั้งหลาย นักวิทยาศาสตร์ผู้มีความรู้ทั้งหลาย ระหว่างเกิดสงครามเขาก็จะหลบไปอยู่นะครับ ไปอยู่บนท้องฟ้าครับนะไปอยู่ใน ในที่เขาสร้างไว้ว่านะไอ้ไอ้ดาวเทียมอ่ะ เออ ไปไปพักไปพักชั่วคราวนะ พอหลังจากนั้นก็ลงมาโอ้โหเขาเตรียมการอย่างนั้นนะแต่ก็เราเหนือกว่าครับ เราเตรียมทำอะไรครับทำแซกีทีครับ <laughs> เราก็ทำเทียมของเราไว้นะครับนะว่า เราแคล้วคลาดอ่ะเราแคล้วคลาดแล้วเราก็จะโอกาสรวยครับรวย รวยจนต้องครามนะครับนะ คนฉลาดนะครับจะรู้เลยนะจะรู้ เพราะผมดูแล้วนะ การทำแซกรีเนี่ย แซงกีครับแซงกีเนี่ยนะมันจะมีผลมาก เนี่ย พอตุ่มพอดีผมต้องทำกรกฎาเนี่ยกรกฎากับกับกับรู้สึกจะมี ไปอยู่สองช่วงครับนะ ทำก่อนสิ้นปีนี่แหละครับนะ ก็ทำไม่มากครับนะแค่ แค่สามสิบนะ คนที่มีบุญวาสนา แล้วก็ดวงดีเท่านั้นแหละครับ ที่จะคิดทำ ตอนนี้มีแล้วครับนะมี เอฟ ซี ที่ติดตามรายการอยู่แล้วครับนะฮะ โอนเงินมาแล้วครับนะ แล้วพอเราทำชุดแรกเนี่ย โอนมาแล้วครับนะก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ย สิ่งที่ท่านคิดเนี่ยไม่พลาดหรอกนะ ผมเองก็อยากจะ รวยอะรวยเศรษฐีสงครามมันกำลังคิดอยู่ว่า จะทำยังไงให้มันรวยตรงนั้นแหละครับนะ แต่แล้วมันเป็นนักนักไอ้นะ ไอ้นักค้า นักค้าไอ้เครื่องอุปโภคบริโภคนะ เออเวลาบ้านเมืองวิกฤตเนี่ยพวกนี้เราไม่เอาฮะ ใครรวยจากตรงนี้มันก็รวยไม่ทนอ่ะไม่นาน นะ อะไรต่างๆเนี่ยมันพวกนี้เขาจะเก็บเลย เขาจะสร้างที่เก็บ โกดัง พวกเก็บ ของสำคัญอาหุอ่ายา ยาอาหารแหละครับอ่าถ้าเวลาเกิดสงครามเนี่ยพวกนี้มันจะขาดแคลนครับนะตรงนี้แหละครับนะ ก็เอามาคุยกันนะครับนะอย่างน้อยก็ทำให้เราหูตาสว่างขึ้นนะครับ มองอะไรไกลๆนะ เงินทองเป็นของนอกกายครับนะ นอกกายเรานี่แหละแต่ว่าเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้นะแต่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ ถ้าเรารักษาไม่ได้มันก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ แต่นั้นทำยังไงครับนะให้มันมีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้ละเรื่องใหญ่ ก็ สนใจนะครับก็เชิญอย่างที่บอกกันนะ คือการการที่เราจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันลำบาก กว่าจะให้เขาเข้าใจว่า ไอ้สิ่งที่ทำนี่เป็นยังไง ความจริงเนี่ยสิ่งที่ผมทำนี่มันเขาเขามีมาแล้ว แปดพัน กว่าปีนะ แต่ยุคมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วคนมันไม่ตายแบบสมัยใหม่รุนแรงมาก ตายตายด้วยอะไรตายด้วยนิวเคลียร์ แล้วก็ตายด้วย เอ่อระเบิดชีวภาพนะ นี่แหละมัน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 หลายอย่างคือหมายถึงว่าเขาถ้าถ้าใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในบ้านเมืองทำลายหมดเลย แต่ถ้าใช้ชีวภาพนี่นะคนตายแต่อาคารยังอยู่ครับ สิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆยังอยู่ครับนะเนี่ย คนมันก็คิดอย่างนี้แหละครับมันจะได้มันจะไปยึดมือจะก็จะไม่ต้องไปสร้างอะไรใหม่นะเนี่ย ฉะนั้นสนใจก็โทรมาสอบถามได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ นะครับนะ คือตอนนี้เราก็บอกให้ฟังว่า เราจะทำทดลองเนี่ยปีนี้ปีนี้เนี่ย แค่สามสิบครับนะ แค่สามสิบรายเท่านั้นแหละครับนะ ตอนนี้มันก็มีไปนั่น ไป เอฟ ซี ผมแล้วครับ ที่ เอ่อที่ผ่อนมานะฮะผ่อนมา ที่บริจาคมาดีกว่าใช้บริจาคมาเดือนละสามพันนะ ก็มีแค่สิบ สิบสองคน ทำไปแล้วสองคนนะครับก็เหลืออีกประมาณ สิบคนจะจะทำกรกฎาเนี่ยสิบเก้าเลยนะฮะ ใครจะทำเพิ่มก็ได้ครับนะ ก็ประมาณได้ยี่สิบคนเลยนะฮะ ก็ ก็รีบจองมาเลยครับรีบจองมาได้เลยนะอันนี้บอกให้ฟังไว้เพราะเราจะเตรียมการอะไรต่างๆเยอะแยะนะ ครับก็เลยบอกให้ท่านที่สนใจนะครับ เอ่อเบี้ยน้อยหอยน้อยเราก็ทำบุญกันไปเรื่อยอยู่แล้วนะครับนะ ก็ก็ได้ก็ได้ผลบุญอ่ะตอบแทนไม่ต้องห่วง วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุครับนะ เอ่อกับ เอฟ ซี ทั้งหลายและท่านติดตามรายการ พรใดอันประเสริฐจงมาเกิดแก่ ทุกๆท่าน และผู้ร่วมสนับสนุน บริจาคสร้างพุทธเกษตรมาตรฐาน ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม แปดสิบสี่ปาง พระพรหมสามปาง จงดลบันดาลให้ครอบครัวของท่านนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนครับนะ ปลอดภัยแคล้วคลาด จากอันตรายทั้งปวงนะครับนะ มีความสุขความสำเร็จ สมหวังในชีวิต เจริญรุ่งเรืองครับ ร่ำรวย รุ่งโรจน์โชคดี ตลอดปีตลอดไป และท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ไปสู่สุคติภูมิ สามปลายภพแดนสุขาวดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี แล้วก็มีเงินใช้ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ ไม่กี่วันเนี่ย สิบหกจะมาอีกแล้วครับนะ โชคดี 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 สาธุ สาธุ สาธุ